สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องฮาฮาฮา ไปดูคลิปกันเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องฮาฮาฮา วันนี้จะพามาดูบ้านเมธาว้าแวบแวบ ของพี่นุ้ยเชิญยิ้มกับแม่ตั๊กศิริพร น้ำดำหัวผู้ใหญ่ ไปชมคลิปกันเลย
สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ ปีใหม่ไทยนะครับ ปีนี้สงกรานต์ที่บ้านเมธาวันนี้นะฮะก็ มาพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆมา สรงน้ำพระ
ครับ
นะขอพร กันนะครับเย็นๆก็จะมีปาร์ตี้นิดหน่อย ไอ้แป๋งแห่งรายการ สุภาพบุรุษสุดซอยหมูหันจากพระราม 5ป่ะ
ใช่ครับพี่
มันต้องพระราม 5แน่นอนนะฮะไม่ใช่ครัวลุงลงครับ
อ้าว
ครัวลุงลงนี่ไซส์เหมือนกระรอก
อ่า
นะมันเป็นไม่ใช่มันกระรอกหันนะไม่ใช่หมูหัน นี่หมูหันต้องอย่างนี้
ครับ
ฝากถึงลุงลงด้วยนะครับ หยอกเล่นหยอกเล่น เดี๋ยวเขาไม่เอาพี่เล่นหนัง เดี๋ยวเขาจะทำหนังอยู่ อย่าผ่านมากล้ำกลาย แฝงเทียนจงสว่าง ดังดวงจันทราย ยากแขนเข็นใจ เทียนเตียงท้ายจงดับ ไป ดังดวงจันทราย ยากแขนเข็นใจ ขอพวงมาลัยให้แม่ยาย สุขภาพแข็งแรงนะแม่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองแม่ให้มีความสุขมากๆนะครับแม่จ๋า นิดนึง ครับแม่ ครับใส่เกงในป่ะจ๊ะเนี่ยไม่ใส่นะจ๊ะ
ใส่
ลงถึงร่องเลยใช่ไหมแม่
ร่องอะไรพี่นุ้ย
ร่องหัวใจแม่
อ๋อ
ครับแม่จ๋า สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงครับแม่
พี่มานีบอกว่าขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับแม่จ๋าขอบคุณครับ จ๋า วันนี้อาบทั้งวันนะแม่อาบทั้งวันนะ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวจะมีเพื่อนมาอีกช่วงตี 2แม่อาบอีกทีนะ เดี๋ยวจะมาอีกช่วงตี 2แม่จ๋า
พี่หนุ่มครับขอบคุณพี่ๆน้องๆด้วยนะครับผม สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ
บ๊ายบาย มีความสุขทุกท่านทุกคนนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับสวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้ฮาฮาฮาด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ